10 ไฮโซพ่อม่ายเนื้อหอม ฟลุก ชลัคร ชีวะเกษมสุข นักธุรกิจเนื้อหอม หวานใจคนใหม่ของนักแสดงสาวมากฝีมือ บีน้ำทิพย์ ก่อนหน้านี้ฟลุกเคยเข้าพิธีแต่งงานกับน้ำผึ้งจารุวรรณ โชติเทวัน ทายาทของเครือสหฟาร์ม แมทธิว กิจโอธาน ที่เพิ่งตัดสินใจยุติชีวิตคู่กับดร.แคทเธอรีน มาลีนนท์ โบกมือลาความเป็นเขยช่องน้อยสีไปเมื่อเร็วๆนี้ แต่ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีช่วยกันเลี้ยงลูกชาย น้องเบรด ณนนท์ กิจโอธาน ท็อป ปิยะ อัจฉริยศรีพงศ์ ประธานบริหารกลุ่มบริษัทเจมส์พาวิลเลียนจำกัด แม้ลูกทั้งสองคนจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แต่คุณพ่อท็อปก็ยังฟิตเปรี๊ยะดูดีไม่มีเปลี่ยน กุ้งเต้น สีหบุตร ชุมสาย ณ อยุธยา อดีตสามีพิธีกรชื่อดัง เข็ม กฤตธีรา อินพรวิจิตร ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงความฮอตแบบท็อปฟอร์มอยู่ตลอดเวลา ด้วยความที่เป็นนักโฆษณามือฉมังระดับต้นๆของประเทศไทย ที่สร้างสีสันใหม่ให้วงการโฆษณาไทยอย่างต่อเนื่อง กฤษณ์ ณรงค์เดช พี่ชายคนโตแห่งบ้านณรงค์เดช ที่ทุกวันนี้หัวใจทั้ง4ห้องก็ยังว่างอยู่เหมือนเดิม ก้อง สุรเชษฐ วรวงศ์วสุ ทายาทเจ้าพ่อนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เมืองไทย หลังจากที่หนุ่มก้องหย่าร้างกับจิ๊บ อชิรยา เขาก็หันมาทุ่มเทให้กับธุรกิจ และเวลาว่างส่วนใหญ่ของเขามักหมดไปกับการอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ดำน้ำ และขับรถคลาสสิกเที่ยวกับเพื่อนๆ ท็อป ณัฐเศรษฐ์ พูนทรัพย์มณี ที่แม้จะตกพุ่มไม้มานานหลายปี แต่หัวใจก็ไม่เคยว่างเว้นความรักได้นาน ล่าสุดเจ้าตัวยังเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ เป็นสาวหมวยสุดแซ่บ โอปอ ปานหทัย เจ้าของคลินิกย่านทองหล่อ ปลาวาฬ วรสิทธิ์ อิสระ เจ้าของโรงแรม 4,000 วา ที่แม้จะเพิ่งประสบอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดในชีวิตมา แต่พออาการเริ่มหายดีขึ้น ก็รีบกลับมาฟิตร่างกายให้กลับมาแข็งแรงโดยไว ปลาทู ดิฐวัฒน์ อิสระ ที่ออกมาประกาศผ่านสื่อโครมๆว่าหัวใจยังว่างไม่มีสาวคนไหนเข้ามาดูแลแม้แต่คนเดียว เพราะตอนนี้หนุ่มทูกำลังสนุกกับภารกิจใหม่ที่ท้าทายกับการดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารหนุ่มแห่งชาญอิสระ สงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทเจ้าพ่อโบนันซ่าแห่งเขาใหญ่ ทันทีที่โบกมือลากับอดีตภรรยานางเอกสาวแสนหวานคนดัง ม่ายหนุ่มก็มีหวานใจคนใหม่ดีกรีนางเอกเช่นกัน